Grand Bangkok Boulevard บางนา กม. 15 Mediterranean Refinement Series บางนาตราด กม. 15 เต็มไปด้วยการเติบโตทางเศรษฐกิจและไลฟ์สไตล์ใหม่ของย่านตะวันออก เราจะพบกับความโดดเด่นของคอลเลกชันคฤหาสน์ที่รังสรรค์ขึ้นด้วยวิถีแบบเมดิเตอร์เรเนียน อบอุ่น แต่งามสง่า นุ่มนวล แต่ภูมิฐาน นี่คือ Grand Bangkok Boulevard บางนา กม. 15 บ้านสไตล์ Mediterranean Refinement จาก SC Asset ที่ถอดรหัสเสน่ห์ของชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมาสู่ชีวิตครอบครัวในเมืองไทยอย่างลงตัว ที่ตั้งโครงการอยู่บนทำเลกม. 15 ถนนบางนาตราด ใกล้เมกะบางนา ทางด่วน และการเชื่อมต่อสู่สนามบินสุวรรณภูมิ เหมาะทั้งการอยู่อาศัยและการลงทุนในระยะยาว ทำเลนี้มอบทั้งความสะดวกและความเป็นส่วนตัวสำหรับครอบครัวผู้มองหาคุณภาพชีวิตที่เหนือกว่า โทนงานสถาปัตยกรรมของโครงการย้ำชัดด้วยกลิ่นอายเมดิเตอร์เรเนียน หลังคากระเบื้องโทนอุด ผนังปูนฉาบเรียบสีครีมเบจ ช่องโค้งประตูบานแบบ Arch Opening คอลัมน์และโคโลเนตที่ให้เงาและมิติโถงระเบียง และเพอร์โกลาไม้สำหรับมุมพักผ่อนกลางแจ้ง รวมถึงการเลือกวัสดุหินธรรมชาติ และเหล็กดัดลวดลายแบบดั้งเดิมที่ผสานเข้ากับความโมเดิร์น ทำให้บ้านมีความอบอุ่นแบบรีสอร์ทและความภูมิฐานในรายละเอียดของวัสดุ แบบบ้านในโครงการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ครอบครัวหลายเจเนอเรชัน พื้นที่ใช้สอยกว้าง รองรับ 4-6 ห้องนอนตามแต่ละแบบ ห้องนอนหลักมี Walk-in Closet กว้าง ห้องน้ำแบบ en suite โถงรับแขก double volume ที่เชื่อมสู่พื้นที่เฉลียงและสวนส่วนตัวได้อย่างไหลลื่น เหมาะกับการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ภายในครอบครัว หรือการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเป็นส่วนตัว จุดเด่นของสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนที่สะท้อนอยู่ในฟังก์ชัน ได้แก่ล็อบบี้และเฉลียงเปิดโล่งสำหรับเปิดรับลมและชมวิวสวน ครัวไทยแยกกับครัวยุโรปสำหรับการใช้งานจริงของครอบครัวไทย พื้นที่กลางแจ้งเชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่น เพื่อให้การอยู่อาศัยเปิดรับธรรมชาติอย่างแท้จริง โครงการออกแบบสวนส่วนกลางในแนวทาง Resort in Community คลับเฮาส์สไตล์เมดิเตอร์เรเนียนที่มีล็อบบี้เปิดเชื่อมสู่สวน สระว่ายน้ำระบบเกลือพร้อมโซนพักผ่อนริมสระ ฟิตเนสที่มองเห็นพื้นที่สีเขียว พื้นที่จัดกิจกรรมกลางแจ้ง และเส้นทางเดินชิลรอบโครงการ ความตั้งใจคือให้ผู้อยู่อาศัยมีทั้งมุมส่วนตัวและพื้นที่พบปะสังคมคุณภาพ มาตรฐานของ SC Asset เลือกใช้วัสดุที่ให้สัมผัสอบอุ่นแต่ทนทาน เช่นหินธรรมชาติ ปูนฉาบสำเร็จในโทนอบอุ่น ไม้เทียมไม้จริงที่ตกแต่งเพอร์โกลา และงานเหล็กดัดราวกันตกดีไซน์เฉพาะ เพื่อให้แต่ละหลังมีความแตกต่างแต่ยังคงคอนเซปต์ร่วม ทำให้บ้านมีทั้งเรื่องของสุนทรียภาพและการใช้งานยืนระยะได้ในระยะยาว โครงการมาพร้อมระบบรักษาความปลอดภัยมาตรฐานสูง Gate Access และ CCTV รอบโครงการ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง และการบริหารจัดการสาธารณูปโภคที่ชัดเจน เพื่อให้ชุมชนสงบและเป็นระเบียบเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการความสบายใจในทุกวัน เพื่อความยืดหยุ่นทางด้านการเงิน เรายังสามารถนำท่านเข้าสู่โครงการที่รองรับช่องทางการผ่อนตรงผ่านแพลตฟอร์ม JustMatch ซึ่งเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการการบริหารเงินแบบไม่พึ่งพาสินเชื่อธนาคารเพียงช่องทางเดียว โปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ เราพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาเคียงข้างให้คุณตลอดระยะสัญญา ผ่อนตรงผ่าน JustMatch ทางเลือกที่ช่วยให้การครอบครองคฤหาสน์เป็นไปได้ง่ายขึ้น หากคุณกำลังมองหาบ้านที่ให้ทั้งบรรยากาศแบบรีสอร์ทฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน space ใช้สอยสำหรับครอบครัว และภาพลักษณ์ที่บอกถึงรสนิยม Grand Bangkok Boulevard Bangna กม.15 คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด สแกน QR Code บนหน้าจอเพื่อเข้าสู่ LINE Contact ของเรา หรือแอดไลน์หรือโทร 062-042-6558 เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งการนัดเยี่ยมชมบ้าน และสอบถามรายละเอียดการผ่อนตรงผ่าน JustMatch ได้เลยครับ Grand Bangkok Boulevard Bangna กม.15 Mediterranean Refinement for Modern Family Living.